สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็พบกับคุณครูบีในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของประโยชน์และก็โทษของพืช เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์ของ พืชนะมีมากมายหลากหลายอย่างเลย แต่เอ๊ะบางคนก็แอบสงสัยว่ามันมีโทษด้วยเหรอคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าประโยชน์และก็โทษของมันน่ะมีอะไรบ้าง นักเรียนติดตามในคลิปวิดีโอที่คุณครูเอาให้ดูในวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆที่น่ารักทุกคน สบายดีไหมคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับการปรับตัวของพืชไปแล้ว ว่าพืชนั้นสามารถปรับตัวให้อยู่รอดกับการดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรที่เปลี่ยนใบเป็นหนามเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในทะเลทราย หรือผักตบชวาที่ปรับก้านใบให้มีลักษณะอวบพองเพื่อลอยน้ำได้
เอาละค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับประโยชน์และโทษของพืชกันบ้างนะคะ มาเริ่มจากประโยชน์ของพืชกันเลยนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้ตามไปดูพัดกันแล้ว วันนี้เรามาดูพลอยบ้าง คุณพ่อของพลอยนั้นเป็นเกษตรกรค่ะ ต้องช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพืชต่างๆได้มากๆแน่ๆเลย เราตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณพ่อคะ หนูช่วยรดน้ำต้นไม้นะคะ
เอาสิลูก มาช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆ
คุณพ่อคะ หนูเคยเรียนเรื่องพืชมาแล้วด้วยค่ะ เรานำพืชมาทำอาหาร แล้วก็ยังนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ละลูก แต่ก่อนที่จะไปฟังพ่อเล่านั้น ลูกต้องช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้เสร็จก่อนนะ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆบอกชื่อพืชและประโยชน์ของพืชชนิดนั้นมาคนละ2ชนิดค่ะ
เอาล่ะพลอย ไหนลองบอกพ่อมาสิลูกว่า พืชที่เรานำมาใช้เป็นอาหารนั้นมีอะไรบ้าง
ในแปลงผักเราทั้งนั้นเลยค่ะคุณพ่อ มีคะน้า กะหล่ำปลี มะเขือเทศ แตงกวา ผักกาดขาว ผักบุ้ง เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วหนูก็ชอบกินผักทุกอย่างด้วยค่ะ
เก่งมากลูก นอกจากนั้นแล้วยังมีพืชที่เรานำมาใช้เป็นยารักษาโรคด้วยนะ อย่างพวกสมุนไพรต่างๆ เช่น ขมิ้นชัน กระชาย ที่เราใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารหลายๆประเภท และยังจัดเป็นสมุนไพร เพราะช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ
ถ้าอย่างนั้นมะนาวล่ะคะคุณพ่อ
มะนาวก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยบรรเทาอาการไอได้ มะขามป้อมก็เช่นเดียวกัน ช่วยบรรเทาอาการไอและก็ขับเสมหะด้วยนะจ๊ะลูก
แล้วดอกม่วงๆที่แม่ชอบเอามาทาคิ้วให้พลอยตอนเด็กๆล่ะคะ
เขาเรียกว่าอัญชันจ้ะ ไม่ได้ใช้เฉพาะในเด็กๆนะ ผู้ใหญ่ก็ใช้ทาบนศีรษะเพื่อปลูกผมได้ด้วย
พลอยเคยเห็นคุณลุงข้างๆบ้านเอาอะไรมาทาบนศีรษะก็ไม่ทราบค่ะแต่สีไม่เหมือนดอกอัญชันเลย
คุณลุงเขาคงใช้ขิงแทนนะลูก เพราะขิงก็ช่วยปลูกผมได้เหมือนกัน
แล้วพืชต้นใหญ่ๆที่เราปลูกไว้ให้ร่มเงาล่ะคะคุณพ่อทำอะไรได้บ้างคะ
เราจะนำมาใช้สร้างที่อยู่อาศัยค่ะลูก เหมือนบ้านคุณปู่คุณย่าของเราที่สร้างจากไม้สัก
ไม้สัก ทำมาจากต้นสักใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่แล้วลูก เราจะนำส่วนลำต้นของต้นสักมาสร้าง นอกจากนี้ก็ยังมีต้นเต็ง ต้นรัง ต้นแดง และต้นมะค่าอีกนะลูก ที่เรานิยมนำมาสร้างบ้าน
แล้วกระท่อมพี่ๆคนงานหลังสวนของคุณพ่อล่ะคะใช้ไม้อะไรคะ
แม่ช่างสงสัยจริงๆนะจ๊ะ กระท่อมพวกนั้นเราจะใช้ไม้ไผ่มาสร้าง แล้วก็ใช้ใบของต้นจากมามุงเป็นหลังคาจ้ะ นอกจากนี้เรายังนำพืชมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มด้วยนะลูก อย่างเช่นฝ้ายที่เราได้มาจากต้นฝ้าย เราก็นำมาทอเป็นผ้าฝ้าย และมาทำเป็นเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม
โอ้โห คุณพ่อคะ จากที่คุณพ่อพูดมาทั้งหมดพลอยว่าเรานำพืชมาใช้ประโยชน์ได้ครบตามปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตเลยนะคะ ทั้งเป็นอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ที่อยู่อาศัยค่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะลูก เพราะพ่อยังนำพืชอย่างสะเดา ฟ้าทลายโจร ตะไคร้หอม มาใช้เป็นยาฆ่าแมลงแทนสารเคมีอีกด้วย
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าผักที่บ้านเราก็เป็นผักที่ปลอดสารพิษยาฆ่าแมลงใช่ไหมคะคุณพ่อ
ถูกต้องเลยลูก
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆคิดว่านอกจากที่พลอยและพ่อคุยกันแล้ว เรายังสามารถนำพืชมาใช้ประโยชน์อะไรได้อีกบ้างคะ
คุณพ่อขาปลาตะเพียนที่เรากำลังสานกันอยู่เนี่ยทำมาจากอะไรเหรอคะ
ใบมะพร้าวจ้ะลูก เดี๋ยวสานตัวนี้เสร็จพ่อจะสอนทำม้าก้านกล้วยนะ
พลอยอยากทำม้าก้านกล้วยไปอวดพัดที่โรงเรียนด้วยค่ะ
ได้เลยจ้า แต่เราต้องไปตัดก้านกล้วยหลังบ้านกันก่อนนะลูก
ได้ค่ะ
เอาละค่ะน้องๆ หลังจากรู้จักประโยชน์ของพืชกันมามากมายแล้ว เรามาพักทำกิจกรรมกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
คุณพ่อคะแล้วพืชมีโทษบ้างไหมคะ
มีสิจ๊ะ ของทุกอย่างนั้นมีทั้งประโยชน์และโทษเสมอละจ้า โทษของพืชที่ร้ายแรงและเป็นปัญหาในสังคมเราอยู่ตอนนี้ ก็เช่นพืชที่เป็นสิ่งเสพติดไงลูก
แล้วสิ่งเสพติดคืออะไรเหรอคะพ่อ
สิ่งเสพติดคือสิ่งที่ได้จากธรรมชาติหรือสังเคราะห์ขึ้น ซึ่งเมื่อได้รับเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะก่อให้เกิดโทษคือร่างกายทรุดโทรม มีอาการประสาทหลอน จิตใจสับสน และยังทำให้เกิดโรคภัยต่างๆตามมาอีกนะลูก เช่น โรคมะเร็ง ที่สำคัญ สิ่งเสพติดเหล่านี้ยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยลูก จำไว้นะว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเด็ดขาดเลย
ค่ะคุณพ่อหนูจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายและให้โทษต่อร่างกายแน่นอนเลยค่ะ แล้วพืชที่เป็นสิ่งเสพติดมีอะไรบ้างเหรอคะ
มีกระท่อม ซึ่งเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดกลาง โดยเราจะใช้ส่วนของใบเป็นสิ่งเสพติด ลักษณะใบคล้ายกระดังงาหรือใบฝรั่งต้นหนาทึบ แล้วก็มีฝิ่น ซึ่งเป็นพืชล้มลุก ยางแห้งที่ได้จากการกรีดผลของต้นฝิ่นนั้น เป็นต้นตอของยาเสพติดที่ร้ายแรง เช่น มอร์ฟีน เฮโรอีน แล้วก็มีกัญชา ซึ่งเป็นพืชล้มลุกจำพวกหญ้าขึ้นได้ง่ายในเขตร้อน ลักษณะใบจะแยกออกเป็นแฉก คล้ายใบมันสำปะหลัง ที่ขอบใบทุกใบจะมีรอยหยัก ออกดอกเป็นช่อเล็กๆ ตามง่ามของกิ่งและก้าน ส่วนที่คนนำมาเสพได้แก่ ส่วนของกิ่ง ก้าน ใบ และยอดช่อดอกกัญชา
คุยอะไรกันอยู่สองคนพ่อลูก อาหารกลางวันเสร็จแล้วนะจ๊ะ คุณพ่อกำลังเล่าเรื่องเกี่ยวกับพืชที่หนูฟังค่ะ กำลังสนุกเลย มีทั้งพืชที่มีประโยชน์และมีโทษเยอะเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นให้แม่ช่วยเล่าเกี่ยวกับพืชที่มีพิษต่อดีไหมลูก
ดีเลยค่ะ เอ แม่ว่าลูกน่าจะรู้ดีเลยนะจ๊ะเรื่องนี้ จำได้ไหม เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ลูกไปเล่นซนหลังบ้าน จนไปโดนต้นหมามุยเข้า แล้วเป็นยังไงจ๊ะ
นั่นแน่ น้องๆอยากรู้กันแล้วล่ะสิ ว่าเมื่อพลอยโดนหมามุ้ยแล้ว จะเป็นยังไง ลองคลิกที่ปุ่มด้านขวา เพื่อดูโทษของหมามุ้ยเลยค่ะ
หนูคันมากเลยค่ะ นั่นแหละลูกคือโทษของหมามุ้ย นอกจากนี้น้ำยางจากต้นสาวน้อยประแป้ง เมื่อถูกกับผิวหนังของเราแล้ว จะทำให้ผิวหนังคันและอักเสบได้เหมือนกับหมามุ้ยเลย แต่ยางของต้นสาวน้อยประแป้งจะรุนแรงกว่า
แล้วพลอยรู้จักต้นจามจุลีไหมจ๊ะ รู้ค่ะ ต้นใหญ่ๆที่อยู่ในสวนสาธารณะหน้าหมู่บ้านใช่ไหมคะ ใช่จ้ะ ถ้าเราทานเมล็ดของต้นจามจุรีเข้าไป จะเป็นยังไงรู้ไหม
นั่นสินะ จะเป็นอย่างไรนะ อยากรู้ไหมคะน้องๆ ลองคลิกที่ปุ่มด้านขวา เพื่อดูผลกันดีกว่าค่ะ
ถ้าเราทานเมล็ดของต้นจามจุรีเข้าไป จะทำให้เกิดอาการปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน และท้องเสียได้จ้ะ และผลไม้ที่เรารู้จักกันดี เช่น น้อยนา แต่หนูเคยกินน้อยหนานะคะคุณแม่ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย นั่นก็เป็นเพราะผลน้อยหนาที่เรารับประทาน เป็นผลที่สุกแล้ว จึงไม่เกิดอันตรายจ้ะ ส่วนที่เป็นอันตรายก็คือส่วนที่เป็นเมล็ด ใบ และผลดิบจ้ะ ถ้าเราทานเข้าไปจะเป็นยังไงหรอคะแม่
นั่นแน่ น้องๆก็อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมคะ ลองคลิกที่ปุ่มด้านขวาเพื่อดูโทษจากพิษของน้อยหน่าเลยค่ะ
ถ้ารับประทานเข้าไป พิษของมันจะทำให้ท้องร่วงอย่างรุนแรง และยังทำลายระบบหัวใจอีกด้วยจ้ะ โอ้โห น่ากลัวจังเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะกินอะไรต้องรู้จักระมัดระวังไม่ควรทานของที่เราไม่รู้จัก หรือถ้าเราไม่รู้ก็ควรจะไปถามพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ก่อนนะลูก
ค่ะคุณพ่อ เอาล่ะสองคนพ่อลูก นี่ก็เที่ยงแล้ว ได้เวลากินข้าวแล้วล่ะจ้ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ได้รู้จักกับประโยชน์และโทษของพืชไปแล้ว ก่อนที่เราจะไปพบกับแบบทดสอบ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ ประโยชน์ของพืชนั้นก็คือ ใช้เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต คือเป็นอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัย รวมทั้งยังให้ออกซิเจนในการหายใจอีกด้วย ส่วนโทษของพืชก็คือเมื่อเราไปสัมผัส จะทำให้ร่างกายได้รับอันตราย เช่น เป็นผื่นคัน ผิวหนังอักเสบ หรือรับประทานเข้าไปแล้ว คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ส่งผลต่อระบบหายใจ จนกระทั่งเกิดอาการแพ้รุนแรง ถึงขั้นเสียชีวิตได้ ตอนนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสุดท้าย ฉายเดี่ยวแล้วค่ะ เราไปร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ใบตำลึงสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ เช่น แกงจืดตำลึงเป็นต้นค่ะ ส่วนใบมะพร้าวและใบจาก เราจะนิยมนำมามุงหลังคา หมามุ้ยเป็นพืชที่อันตรายต่อผิวหนัง เมื่อสัมผัสแล้วทำให้เกิดอาการคันค่ะ มะขามป้อมเป็นพืชสมุนไพรมีสรรพคุณทางยา สามารถรักษาอาการไอได้ค่ะ ขมิ้นชันเป็นพืชที่สามารถรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ ต้นไม้ที่นิยมนำมาสร้างบ้านคือต้นสัก ต้นมะค่า ต้นเต็งรังเป็นต้นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเรื่องประโยชน์และโทษของพืช ครั้งต่อไปเราจะมาทำความรู้จักกับเรื่องของการบำรุงพืช จะเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตามกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ในเรื่องของประโยชน์และก็โทษของพืชนะคะสำหรับใบงานวันนี้นะคะที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้ก็เป็นใบงานในเรื่องของประโยชน์และก็โทษของพืชนะคะให้นักเรียนทำแล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันเปิดเทอมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูบีก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ